ตอะ เราคาดหวังผิดอะ ใช่ไหมคะ งานประจำทำไม่เห็นรวยเลย ทำมาตั้งยี่สิบสามสิบปี แต่ทำ successmore นะหนึ่งปีไม่ได้กูเลิก ชีวิตมันเปลี่ยนง่ายๆแบบนั้นเหรอ ชีวิตดีๆน่ะ มันไม่ง่ายค่ะ ชีวิตง่ายๆอ่ะมันก็ไม่เคยดีเหมือนกันค่ะ แต่มันคุ้มอ่ะ ทำได้แล้วคุ้มไหมคะ ถ้าวันนี้เล็กโบทำได้อ่ะเล็กมีสี่ขาไหมอ่ะสี่แขนไหมอ่ะ แผนเดียวกันไหมคะ บริษัทเดียวกันสินค้าเดียวกันไหมคะ ระบบเดียวกันไหม แค่คุณอยู่ให้ทนอ่ะอยู่ให้นานคุณก็ถึงเหมือนเล็กนั่นแหละ อยู่แบบไหนอยู่ในห้องประชุมค่ะอยู่แบบมีพลังไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆอันนั้นไม่เรียกว่าอยู่ อยู่แต่ไม่ทำอะไรเลยห้องประชุมไม่เคยมาห้าปีไม่เคยเห็นหัวเลยอันนั้นไม่เรียกว่าอยู่ อันนั้นเรียกว่าหลับ อยู่มันต้องอยู่แบบต่อเนื่องอยู่ในระบบอะค่ะเล็กเป็นคนหนึ่งนะคะนี่เสื้อสีม่วงเนี่ย ไม่รู้กดอันนี้อันไหนเนี่ยเสื้อสีม่วง ฟัง upline ไหมพี่ upline เล็ก นี่ปริญญาตรีค่ะทำงานแบงค์ อันนี้กสิกร อันนี้กรุงศรี นี่กรุงศรี นั่งฟังพี่เทนสปอนเซอร์ด้วยกัน เปิดใจอยู่คนเดียวคือป หก งงมากเรียนจบปริญญาตรีทำไมฟังไม่รู้เรื่องวะ ทำไมไม่อยากได้ชีวิตในรูปแบบที่สองวะ เฮ้ยงงไหมงงไหม โคตรงงอ่ะวันนั้นเล็กแบบเฮ้ยอะไรวะทำไมเรียนก็สูงฟังไม่รู้เรื่องวะ